เจอแน่ลาบูบูมาไทย 1-7 กรกฎาคมนี้ กับบทบาทใหม่ทูตเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีน หลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์กล่องลาบูบูลง IG Story ยอดขายลาบูบูล้นมากรองก็ถล่มทลายทั้งในไทยและจีน จนผลิตของไม่ทันขาย ด้วยกระแสที่ปังมากและเป็นที่ชื่นชอบของทั้งสองประเทศ ทางทททจึงเรียนเชิญน้องลาบูบูจากกรุงปักกิ่งประเทศจีน มาเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยนับได้ว่าเป็นทูตเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีน โดยก่อนหน้านี้ทางทูตไทยในกรุงปักกิ่งได้เชิญน้องไปเปิดตัวในงานไทย Festival ด้วยชุดไทย ซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้เข้าร่วมงาน ส่วนวันที่ 1-7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ น้องจะบินมาหาพี่น้องชาวไทยโดยมีตารางเวลาดังนี้ วันที่ 1 บินมาถึงประเทศไทยช่วงเวลาสายๆ วันที่ 2-4 ลาบูบูจะเที่ยวทั่วกรุงเทพโดยจะมีไปวัดพระแก้ว วัดอรุณ ทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่การทำอาหารไทย นั่งตุกตุก เรียนมวยไทยและเดินตลาดกลางคืนเป็นต้น 5-6 ลาบูบูไปเปิดงาน Pop Mart ที่สาขาใหม่ เมกาบางนา และมีกิจกรรม meeting และบินกลับบ้านน้องกรุงปักกิ่งในวันที่ 8 โดยทางทททคาดว่าแคมเปญนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนให้มาไทยมากขึ้น ใครๆที่ชอบน้องอยากเจอลาบูบูตัวจริงก็สามารถไปเจอตามที่แจ้งได้เลยนะครับ